สมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ พระบรมราชเทวี หรือที่ชาวบ้านเรียกพระนามว่า สมเด็จพระนางเรือล่ม มีพระนามเดิมว่าพระองค์เจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ เป็นพระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระปิยมาวดีศรีพัชรินมาตา ประสูติเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน พศ สองพันสี่ร้อยสาม เป็นพระอัครมเหสีพระองค์แรกในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระนางเธอพระองค์เจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ ทิวงคตด้วยอุบัติเหตุเรือพระประเทียบล่ม ณ ตำบลบางพูด อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี พร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรรณภรณ์เพชรรัตน์ โสภางทัศนียรักษ์ อัครวรราชกุมารี พระธิดา และพระราชบุตรในพระครรภ์ ซึ่งยังไม่ทราบว่าเป็นพระโอรสหรือพระธิดาอีกด้วย ระหว่างการตามเสด็จพระบรมราชสวามี แปรพระราชฐานไปประทับยังพระราชวังบางปะอิน ภายหลังการสิ้นพระชนม์ ทรงได้รับพระมหากรุณาโปรดเกล้าสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ พระบรมราชเทวี ดำรงพระฐานันดรศักดิ์ พระมเหสีพระองค์แรกในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ค่ะ และปูก็ได้มีโอกาสไปไหว้พระนางเรือล่มนะคะ เพราะว่าบ้านปูก็ไปที่วัดกู้นะคะ ใช้เวลาแค่ประมาณ สิบ กว่านาทีเท่านั้นเอง แล้วก็ปูก็ตั้งใจว่าปูจะอยากไปไหว้พระองค์ท่านอยู่แล้วนะคะ ก็เลยอ่านประวัตินะคะ มาย่อๆให้ทุกคนได้ฟังนะคะ เผื่อว่าใครที่ยังไม่ทราบประวัติที่มาย่อๆนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากจะทราบประวัติยาวๆของพระนางเรือล่มเนี่ย ก็ไปหาอ่านได้ใน Google นั่นเองค่ะ แล้วก็ปูก็นำข้อมูลมาจากวิกิพีเดีย ซึ่งเป็นประวัติที่แบบย่อมากๆเลยนะคะ ก็นั่นแหละปูก็เลยนำมาเล่าให้ทุกคนฟัง เพราะว่าเป็นที่มาของพระนางเรือล่มนั่นเองค่ะ เพราะว่าพระองค์ท่านเนี่ยก็ประสบอุบัติเหตุนะคะ เรือพระประเทียบล่ม แล้วปูก็ได้ไปกราบด้านในนะคะ ที่มีดอกกุหลาบสีขาวนะคะ เยอะแยะมากมาย แล้วก็มีคนนะคะนำชุดไทยแล้วก็รองเท้าไปถวายด้วยค่ะ แล้วก็ปูก็กราบไหว้ท่านด้วย แล้วก็ออกมาจุดธูปบริเวณด้านนอกอาคารเนี่ย ห้าดอกนะคะ แล้วก็อธิษฐานไปนะคะ และเมื่อออกมานอกตัวอาคารนะคะ ปุ๊กก็ได้มาดูเรือนะคะ ที่เป็นเรือของจริงที่เกิดเหตุณวันนั้นนะคะ เป็นเรือของพระองค์ท่านนั่นเองค่ะ ปุ๊กก็เดินถ่ายบริเวณเรือนะคะ โดยรอบเลย แล้วก็รู้สึกขนลุกนะคะ รู้สึกว่าเหมือนได้ สัมผัสนะคะ บรรยากาศของความเป็นแบบเรือที่เกิดเหตุในวันนั้นนั่นเองค่ะ แล้วก็รู้สึกว่ามีความขลังมากๆเลยค่ะ ปุ๊กก็เดินถ่ายวิดีโอนะคะ โดยรอบเลย จากนั้นเนี่ยปูก็เดินไปบริเวณท่าน้ำนะคะ แม่น้ำเจ้าพระยานั่นเองค่ะ ก็จะไปปล่อยปลาไหลนะคะที่ซื้อมานะคะ ให้คุณแม่ไปซื้อที่ร้านปลานะคะ มาสามตัวเพื่อที่จะปล่อยลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยานั่นเองค่ะ ก็ได้ทำการขออธิษฐานก่อนที่จะปล่อยตามที่ใบที่ทางร้านเขาให้มานะคะ ว่าจะต้องอธิษฐานอะไรยังไงบ้าง แล้วก็ก่อนอธิษฐานเนี่ยก็สวดนะโมสามจบด้วยค่ะ พอปล่อยปลาไหลเสร็จนะคะ ปู่ก็เดินมาที่พระตำหนักของพระนางเรือล่มนะคะ อันนี้เป็นพระตำหนักของพระนางเรือล่มนะคะ ซึ่งสวยงามมากๆเลย แล้วปู่ก็ได้เข้าไปไหว้พระองค์ท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนที่จะไปรับประทานอาหารที่ร้านครัวริมน้ำซึ่งตั้งอยู่บริเวณด้านข้างของพระตำหนักนั่นเองค่ะ และนี่ก็เป็นบริเวณด้านในนะคะของพระตำหนักค่ะ ก็ตกแต่งสวยงามมากๆเลยนะคะ ก็มีเจ้าหน้าที่ดูแลอยู่ตลอดนั่นเองค่ะ แล้วก็มารับประทานอาหารมื้อกลางวันนะคะ ที่ร้านครัวริมน้ำซึ่งอยู่ข้างๆพระตำหนักนั่นเองค่ะ ก็เป็นร้านที่อาหารเนี่ยอร่อยมากๆเลย แล้วก็ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งวันธรรมดาหรือวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนจะเยอะมากๆเลยค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยานั่นเองค่ะ